หลักสูตร KUVIP หรือหลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูงด้านการสร้างคุณค่านวัตกรรมสังคม และความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างยั่งยืนนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ซึ่งได้ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศนะคะมีผู้รับการฝึกอบรมจากภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลายที่เข้ามา ร่วมอบรมกับเรา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมสังคมอยู่ด้วยนั้นเราเล็งเห็นว่าการขับเคลื่อนใด ๆ ก็ตามต้องขับเคลื่อนจากระดับผู้บริหารระดับสูง เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงได้มอบหมายให้คณะสังคมศาสตร์ได้จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 ซึ่งจากผลการประเมินจากรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นที่พอใจแล้วก็ได้ตอบโจทย์ของ องค์กรต่างๆนะในการที่ผู้บริหารเหล่านั้นได้กลับไปสร้างนวัตกรรมสังคมให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในรุ่นนี้ก็จะมีการ เพิ่มในเรื่องของการสร้าง concept ในเรื่องของการให้ตรงตอบโจทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนและการสร้างนวัตกรรมต่างๆ ที่ตอบสนองตามยุทธศาสตร์ชาติ และก็ตอบ 17 เป้าหมายขององค์การสหประชาชาติค่ะ หลังจากเรียนแล้วนะคะผู้เรียนนอกเหนือจากการที่ได้เรียนในภาควิชาการ ก็จะมีการทำงานกลุ่มทางด้านนวัตกรรมสังคมนะแล้วก็จะได้มีการศึกษาดูงานทั้งภายในและต่างประเทศที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะคะในการสร้าง มูลค่าต่างๆของผลิตภัณฑ์ หรือโครงการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ในชุมชนให้เกิดความยั่งยืน รุ่นนี้นะคะก็จะ มีการเรียนการสอนที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะมีผู้เรียนที่ให้ความสนใจอย่างมากมายค่ะ
พี่ชื่อมนัสวีอรชุนกะนะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ มาจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อันแรกเลยที่รู้จักหลักสูตรนี้คือ เรามีเพื่อนร่วมสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมาเรียนที่นี่แล้ว 2 รุ่น คือรุ่นที่ 1 แล้วก็รุ่นที่ 2 นะคะ ซึ่งแนะนำมาว่าได้ความรู้ดีมาก ถึงแม้ว่างานของพี่เนี่ยโดยเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมโดยตรง แต่ว่าที่สุดเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืน หรือเกี่ยวกับ climate change อะไรที่หลักสูตรนี้จัดเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตทุกคน และหน่วยงานเราเนี่ยจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องนโยบาย ดังนั้นการมาอบรมหรือศึกษาในหลักสูตรนี้ จะทำให้พวกพี่เนี่ยเข้าใจข้อมูลและเนื้อหามากขึ้น แล้วก็มีเครือข่ายของหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้โดยตรง เพื่อที่เราจะเอาไปประกอบในการพิจารณานโยบายของหน่วยงาน หรือในการสื่อสารออกไปให้กับภาครัฐและประชาชนที่เราเกี่ยวข้องให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่จะย้ายไปรับหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรบุคคลด้วย ก็เลยจะเอาความรู้ด้านนี้ค่ะ ไปสอดแทรกในการจัดอบรมหรือบรรยายให้กับ คนในหน่วยงานได้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทางสังคม หรือการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนทำอย่างไรนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
บอลสกันแก้วประจันนะครับ เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ที่ NBT สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับ การเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของความรู้ในฐานะที่เราก็เป็นผู้นำในเรื่องของความคิดเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นสื่อสารมวลชน สิ่งที่เราจะต้องบอกกับคนดูคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องผ่านกระบวนการความรู้ความคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยี มาพร้อมกับนวัตกรรม มาพร้อมกับอินโนเวชันที่ต้องสอดคล้องกัน ความรู้ความเป็นผู้นำและก็อีกอย่างหนึ่งคือ sustainability นะฮะก็คือความยั่งยืนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เราจะต้องมาต่อยอดกับโครงการนี้ครับ